ครับผมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมวันนี้มันไม่ได้เอา รถใหญ่นะครับเราก็จะ ใช้รถเข็นนะครับอยู่แถวๆใกล้ๆนะครับ ประมาณสัก1 กิโลนะครับนะพอได้ เข็นไปนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋า อันนี้ก็เกี่ยวได้ เต็มแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะเข็นไปประมาณสัก1 กิโลเนี่ยแม่นะครับได้ออกกำลังกายนะครับรถเยอะ นะครับรถวิ่งเยอะมาก นะครับ เราก็จะเข็นไป เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็7 โมงกว่าน่าจะไปถึงประมาณ8 โมงนะครับ ไป คุณแม่ได้ดู ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับตอนนี้เราจะจอดไว้ตรงนี้นะครับตัวนี้เอาไว้กินกลางวันนะแม่ตอนทำงานนะครับ สมมุติว่ารับแขกมานะครับ1 รอบ เราก็จะได้ให้คุณยายได้กินหญ้านะครับ กลางวันนะครับคือเราไม่ได้ลงไปข้างล่างนะแม่นะครับเพราะว่าเวลาทำงานต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับต้องเตรียมหญ้าขึ้นมาไว้ให้พร้อมนะครับผม นะครับเผื่อมีแขก ติดกันสัก2 เที่ยว3 เที่ยวมันก็จะยาว นะครับ เราก็จะ เตรียมหญ้าเตรียมสับปะรดไว้ข้างบนด้วยนะครับ คือ ที่คุณยายอยู่ตอนกลางวันนะครับก็จะมีร่มไม้ นะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับต้นก็เรียกต้นอะไรนะต้นจบกนะครับต้นจบกอันนี้ก็ใบ เป็น ร่มให้อย่างดีนะครับ รับแขกเสร็จก็มาพัก ถ้าแขกเบาๆหน่อยวันโก้ก็จะถอดแยงนะครับถอดแยงใส่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้คุณยายได้ เบาหลังนะครับ ถ้ามีแขกใกล้คิวเข้ามานะครับเราก็จะ พายายไปอาบน้ำแล้วก็ใส่แยงนะครับรับแขกนะครับ นี่นะครับแม่จ๋านะครับบรรยากาศ รอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นที่พักของควานโก้ <laughs> นะครับ หาที่พักหน่อยนะครับ ถ้ามีแขกไม่มีแขกไม่ถึงคิวนะครับ เราก็จะนอนเปนะครับ นี่นะครับแม่นะครับ อันนี้คุณยายก็กินหญ้ารอนะครับ หญ้ารอ ยังไม่ได้รับแขกเลยหมดไปครึ่งนะ <laughs> นะครับ กินเพิ่มพลังเอาไว้นะครับ นี่ แต่คุณยายน้ำตาไหล2 วันแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แมลงเข้าหรือเปล่านะครับ แมลงขี้ช้างนะครับ ก็กินรอนะครับ อย่างแซ่บนะครับผม ใส่แยงเรียบร้อยนะครับ พร้อมทำงานนะครับ ก็เพิ่มพลังไปด้วยนะครับ มีร่มไม้นะครับ นี่นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ควานโก้ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะครับ